โอ้ย มันสิทันเวลาบ่เนี่ย มันสิค่ำสิมืด
พ่อใหญ่
มายืนแผ่แว่อยู่นี่มันหยังล่ะนาง
อันนางถือว่าพ่อใหญ่เป็นผู้ชายนำกันเนาะ
เออ ว่า
อันนางว่าสิมาปรึกษาพ่อใหญ่แหม นางสิไปอันวันเกิดหมู่
ติ
แต่ว่าหมู่เพิ่นเป็นอันลูกชายเฒ่าแก่ อันสวนยาง 500 600 ไร่พุ้นเด้ล่ะพ่อใหญ่จ๋า แม่น
โอ้ เดือนหนึ่งบ่ได้ได้หน่อยๆ นี่นะ แม่น สวนยางขนาด เออ
แล้วนางว่าสิให้ของขวัญอันผู้บ่าวเพิ่น ให้หมู่เพิ่นนั่นล่ะ
เออ
อันสิให้หยังหื้อพ่อใหญ่หื้อ
โอ้ คันจังซี่เป็นผู้ชายแม่นบ่นาง
แม่นจ้ะ
ให้แนวเดียวเลยนาง
ให้หยังล่ะพ่อใหญ่
ให้ท่า
ให้ท่าติ
เออ รับรองว่าอยู่จังมั่ง เออ เอ้า
จังซี่แม่นบ่พ่อใหญ่
เออ
สีกลงลึกๆ จังซี่แม่นบ่
เออ โอ้
เออ ได้
นาง
จ้ะ
เอาสิ
ว่าจังได๋
บ่ต้องไปให้ไกลฮอดพุ้นดอก พ่อใหญ่ก็ยืนอยู่แถวนี่ล่ะ ให้พ่อใหญ่ก็ได้ตั๊ว
ให้ท่าพ่อใหญ่
เออ
แก้มแต่ แก้มแต่
ตรงเป๊ะอ่ะ
เออ สมพื้น สมพื้น อ่ะ
เออ สวนใกล้เรือนเคียง เงินทองบ่รั่วไหลเด้อนางเด้อ